ว่าสั้นๆกับซีรีส์ Glass Heart ครับ นี่คือซีรีส์ที่ผมเห็นผ่านๆตาตอนที่ผมเล่น Facebook ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้มาก จนกระทั่งผมได้มาฟังเพลงนี้ครับ
なんでって何度も聞く君がなんで何も言わないんだよ。
นั่นแหละครับ ด้วยความน่าดึงดูดของเพลงนี้ จึงทำให้ผมเนี่ยเริ่มหาดูซีรีส์เรื่องนี้ที่เป็น original ของ Netflix ในทันที ซึ่งถ้าพูดตามภาพรวมนะครับ นี่ก็คือซีรีส์แนวดนตรีที่นำเสนอเบื้องหลังการทำเพลงตั้งแต่เริ่มจนถึงปล่อยออกมาให้ผู้คนได้ฟัง รวมถึงการเตรียมตัวของวงวงหนึ่ง ในการที่จะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นความพยายามของตัวละครในเรื่องที่จะร่วมด้วยช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้วงและดนตรีที่พวกเขารักนะครับ มันประสบความสำเร็จอย่างที่พวกเขาต้องการ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะครับนำเสนอในส่วนนี้ออกมาได้ดีมากๆ ถึงขั้นที่ผมอินกับเรื่องราวในทุกๆตอนเลยทีเดียวและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สร้างความประทับใจให้กับผมอย่างมาก นั่นก็คือเพลงในซีรีส์นะครับที่นอกจากเพลงที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับเพลงอื่นๆนั้นก็ทำออกมาได้เพราะทุกเพลงจริงๆ มันเลยยิ่งเพิ่มความอยากดูต่อให้กับผมมากขึ้นนะครับเพราะต้องการที่จะฟังเพลงในตอนต่อๆไปนะครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนั่นเองครับแต่ถึงแม้จะมีข้อดีที่ผมสามารถอวยได้อีกเยอะนะครับแต่ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกขัดใจเล็กน้อยนั่นก็คือการเฉลยปมของตัวละครหลักที่เฉลยออกมาสั้นไปนิดนึงนะครับซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยสำหรับคนที่ดูแบบไม่ได้จดจำรายละเอียดนะครับ แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับว่าเขาต้องการที่จะทำให้เรื่องราวเนี่ยมันจบแค่ภายในสิบตอนเท่านั้น เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ครับสำหรับคะแนนของซีรีส์เรื่องนี้ เป็นซีรีส์ที่สมบูรณ์แบบทั้งเนื้อเรื่องและดนตรี เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูอะไรที่มันฮีลใจตัวเอง และช่วยเติมเต็มไฟให้กับคุณได้นะครับ และผมเชื่อเลยนะครับว่าสำหรับคนที่เล่นดนตรีเป็นนะครับ ถ้าคุณดูซีรีส์เรื่องนี้จบแล้ว คุณจะอยากหยิบเครื่องดนตรีของคุณมาเล่นอย่างแน่นอน แบบผมที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วไว้เจอกันในว่าซ่านเรื่องหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe รวมถึงไปดูรายการต่างๆในช่อง TeeRaBai ของเราด้วยนะครับ